นี้นะคะ
สุดยอดมากครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดชุมพรบ้านมอญครับ ให้ค่าน้ำมันครับ สาธุ สาธุ แบงค์เทาๆ เลยฮะ
โอ้ย
อ่อนน้อมถ่อมตนนะ
มาทางนี้ค่ะ น้องแพรวค่ะ น้องแพรว
คุณครูจากโรงเรียนหัวนานครก็จะให้ค่าน้ำมันครับ
กอดเฉยๆ ไม่ได้นะคะ เอ้ย ครับ ย่า ย่า ย่า
นำโดยท่าน ผอ. นำโดยคุณครู ครับ โอ้โห อ้าว มีการหอมแก้มกันเกิดขึ้นครับ น้องแพรวพราว ตอนนี้ท่านรองบุญมี นามวงศ์ จกแล้วครับ
จกอะไรคะ
จกกระเป๋าครับ
จกถุงส้มว่าอยู่ครบไหมเหรอคะ น้องแพรวซ้าย
ท่าน ผอ. จะให้อีกครับ ท่าน ผอ. นิสาจะให้อีกแล้ว ท่าน ผอ. นิสา โอ้ แบงค์เทาๆ อีกแล้วครับ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่มาอีกแล้วครับ
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
ให้ค่าน้ำมันน้องแพรวพราวมาร่วมบุญในวันนี้
แล้วเผลอไม่ได้ มือไวจริงๆ
มือไวจริงๆ น้องแพรวพราวเนี่ย
ถ้าผู้หญิงจะจับแต่ข้างบนนะคะ